สวัสดีครับ ผมแม็กครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมานีค่ะ
เราสองคนจะนำทุกท่านชมนวัตกรรมบริหารจัดการขยะ จังหวัดพิจิตร เรื่องนวัตกรรมหอกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติก ที่มาของนวัตกรรม หลังจากที่ได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะของตำบลวังสำโรงทำให้พบปัญหา ขยะพลาสติกที่ขายได้ราคาถูกและมีปริมาณมาก สมาชิกธนาคารขยะไม่มีแรงจูงใจที่จะล้างขยะประเภท ถุงใส่อาหาร ถุงหูหิ้ว แก้วน้ำ กล่องอาหารมาขาย แต่นำไปทิ้งตามข้างถนนหนทาง บ้างก็นำไปเผาทำลาย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนและทำให้เกิดมลภาวะ นายกมานาอินทโชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสำโรง อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร จึงมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จึงได้มีการจัดทำนวัตกรรมหอกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกขึ้น
เริ่มต้นเราออกไปรับซื้อขยะพลาสติกจากชาวบ้านมา ที่วันนั้นที่เราทำธนาคารขยะ พลาสติกเราซื้อมาโล4 บาท ปกติไปขายโลละบาท แล้วเราก็ได้ชั่งกิโลวันนี้เราได้อบประมาณ7 กิโล แล้วจะได้น้ำมันกี่ลิตรเดี๋ยววันนี้เราจะรู้กันแหละ ว่าจะได้กี่กิโลขั้นตอนเราก็เอา เปิดฝาแล้วใส่ถุงพลาสติกเข้าไปใส่เสร็จปั๊บเราก็มาทำการก่อไฟด้วยน้ำมัน ที่ใช้แล้วมันกิโลที่ใช้แล้วครับ เดี๋ยวเราจับเวลาดู จะใช้เวลาพลาสติก7 กิโลเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ที่จะละลายหมดแล้วจะได้น้ำมันเท่าไหร่ นะครับเนาะ โอเค
ขั้นตอนการทำงานของนวัตกรรม ดังนี้ ขั้นตอนแรกนำขยะพลาสติกน้ำหนักประมาณ 7-10 กิโลกรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของพลาสติก บรรจุลงในถังอบขนาด 200 ลิตร จากนั้นปิดล็อกฝาถังให้แน่น
ขั้นตอนที่ 2 เริ่มจุดไฟเพื่อทำการอบโดยใช้น้ำมันขี้โลเป็นเชื้อเพลิง ระหว่างทำการอบคอยสังเกตกระปุกน้ำเดือด เกจวัดอุณหภูมิที่ 100-150 องศาเซลเซียส เกจวัดแรงดันอยู่ที่ 0 บาร์
เมื่ออุณหภูมิได้ระดับไอจากถังอบขยะจะไหลตามท่อสู่หอกลั่นและลดหลั่นกันลงมา โดยชั้นที่ 3 จะได้น้ำมันเบนซิน ชั้นที่ 2 จะได้น้ำมันก๊าซ ชั้นล่างสุดจะได้น้ำมันดีเซล
ประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรม 1 แก้ไขปัญหาการทิ้งขยะข้างทาง และการเผาขยะพลาสติกที่ก่อให้เกิดมลภาวะ 2 ช่วยให้สมาชิกธนาคารขยะมีแรงจูงใจในการล้างขยะพลาสติกมาขายในราคาที่แพงขึ้น 3 ได้ผลผลิตเป็นน้ำมันจากการเผาอบขยะพลาสติก สามารถนำไปใช้งานกับเครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรช่วยลดต้นทุนค่าน้ำมันได้อีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ